ครับสวัสดีครับสวัสดี FC Isuzu เซลปุ้ยทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับเจ้าตัว ISUZU FRR 210 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว FRR 210 แรงนะครับช่วงความยาวตัวนี้5เมตร6นะครับ ตัวนี้ต่อตัวถังนะครับคอกสูงนะครับแป๊บน้ำนะครับ พื้นสแตนเลสนะครับแล้วก็แผงข้างหน้าเป็นสแตนเลสนะครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับนี่เห็นสีเงินเงินตัวนี้จะเป็นตัว แผงปีเนียมนะครับแผงปีเนียม นี่นะครับตัวนี้จะเป็นงานแผงปีเนียมนะครับสามารถเปิดได้ทั้ง ด้านนี้นะครับสองฝั่งเปิดได้เลยนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เอามาแนะนำกันนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เอามาแนะนำกันนะครับความสูงของตัวถังนะครับ เมตร90นะครับความสูงเมตร90นะครับ ความสูงเมตร90นะครับตัวนี้ก็เป็น แป๊บน้ำนะครับลูกค้าใส่เป็นแป๊บน้ำนะครับลูกค้าท่านนี้นำไปวิ่งขี้ไก่นะครับนี่ งานปีเนียมสวยๆนะครับงานปีเนียมสวยๆทักเซลปุ้ยได้เลยนะครับ งานปีเนียมสวยๆทักเซลปุ้ยได้เลยนะครับ ในส่วนของความใหม่ของเจ้าตัว FR 210 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ หน้าตานะครับถ้าสังเกตดูนะครับหน้าตาคันนี้นะครับ รอขึ้นนะครับรอขึ้นนะครับนี่ สังเกตได้ว่านะครับตัวนี้ก็ จะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้ากลมๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้ากลมๆแบบนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับแล้วก็มีไฟนะครับ LED Tech เป็นไฟหรี่ให้นะครับตัวนี้สว่างมากมาพร้อมกับตัวนี้เลยฮะ ไฟตัดหมอกเดี๋ยวผมเปิดให้ชมดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพได้ชัด นะครับเปิดให้ชมเลยดีกว่า นะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับผมเปิดไฟหรี่ให้ชมนะฮะ ไฟหรี่ตรงนี้สวยงามมากขาวสว่างนะครับ นี่ขาวสว่างพร้อมไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มาพร้อมกับ กระจังหน้าแม็ก silver หรือสีเงินนะครับหรือตัวนี้ที่เราเรียกว่าสีเงินแล้วกัน นะฮะตัวนี้จะเป็นสีเงิน นะครับสวยรอ บึกบึนนะครับ FR เอาอยู่นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง มาดูเรื่องของสเปคล้อกันบ้างนะครับ ตัว FR ช่วงกลางตัวนี้เป็น FR ช่วงกลางนะครับถังน้ำมันจะ100 ลิตรนะครับไม่ใช่ตัวถัง200 ลิตรนะ200 ลิตรจะเป็นตัวของช่วงยาว6เมตร6นะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว FR นะครับก็คือเรื่องของชุดเกียร์นี่ชุดเกียร์ชุดนี้เป็นชุดเกียร์ของ10ล้อนะครับที่ใช้ในตัว FTR FVM นะครับใช้เกียร์ลูกนี้เลยนะครับก็ มั่นใจเรื่องของสมรรถนะความคงทนความแข็งแรง หายห่วงนะครับนี่เอามารีวิวให้เห็นใต้ท้องเลยนะครับในเรื่องของเกียร์ชุดนี้นะครับ นะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า FR ตัวนี้ก็อยู่ที่ 5,193 ซีซี นะครับ ให้แรงม้านะครับ210 แรงม้านะครับแรงบิด 637 นิวตันเมตรนะครับมาดูภายในกันบ้าง นะครับภายในก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะ สำหรับ ผู้ประกอบการท่านใดที่ กำลังมองหารถไว้ใช้งานให้คนขับนะครับ และมีความจำเป็นที่ต้องชาร์จไฟนะครับนี่ตัวนี้มี USB charger ให้ นะครับมี USB charger ให้มาพร้อมกับไฟด้านบนที่เป็นไฟแบบ LED นะครับไฟ LED นะครับในห้องโดยสารเป็นไฟแบบ LED แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปในตัว FR เนี่ยกระจกกว้างมากนะครับ กระจกกว้างมากนะครับนี่ มาพร้อมกับเกียร์6 speed เดินหน้านะครับพร้อมเกียร์ overdrive 2 speed ที่เกียร์5และเกียร์6อันนี้เจ๋งนะผมชอบนะเกียร์ overdrive เนี่ยประหยัดมากๆนะครับเพราะว่ารอบต่ำนะครับเราเข้าใจง่ายๆรอบต่ำแล้วกันนะครับ แรงบิดสูงสุด637นิวตันเมตรที่ความเร็วรอบ 1,600 เอง นะครับ 1,600 เอง รอไหมรอไหมนี่ FC เซลส์ปุ้ยนะฮะ เดี๋ยวเราส่งมอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งมอบแล้ว ลมก็เป็นลมแบบลมล้วนนะครับลมแบบลมล้วนแยกอิสระนะครับ หน้าหลัง อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องของเบาะแบบถุงลมนะครับตัวนี้ผมชอบมากเลยเวลานั่งไปนะครับเดี๋ยวผมลองมาให้ดูถ้าเรานั่งปุ๊บมันจะเซ็ตน้ำหนักให้เราปุ๊บมันจะปรับให้เรา อันนี้ดีสะดวกสบายนะครับเวลาคนขับชอบอ่ะ เวลาเข้าที่ที่มัน ลูกคลื่นลูกระนาดเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ลดความเมื่อยล้าได้ดีนะครับลดความเมื่อยล้าดี นะครับในตัว FR ก็จะมีตัวเรื่องของ ฝั่งคนขับแล้วนะครับแอร์เย็นแดดร้อนมาก แดดร้อนมากนะครับ นี่อันนี้ผมบอกว่าไฟตรงนี้เป็นไฟแบบ LED เดี๋ยวผมลองเปิดให้ชมนะ นี่ สว่างมากนะครับ สว่างมากไฟแบบ LED นะครับ สว่างมาก แล้วก็เรื่องของกระจกมองข้างเนี่ยอันนี้สำคัญนะ กระจกมองข้างสำหรับผู้ขับขี่นะครับ นี่ดูสิ มองเห็นได้กว้างเลย นะครับ กระจกตัวนี้มองหน้ารถท้ายรถ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างสะดวกสบายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ เดินทาง 3-4 คนเนี่ยผมว่าสบายๆเลย นะครับ สบายๆเลยนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามารีวิวก่อนส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ทำการส่งมอบแล้วนะครับพรุ่งนี้จะทำการส่งมอบแล้วก็มารีวิวให้ชมนะครับสำหรับ เจ้าตัว All New Isuzu FRR นะครับ ให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวถังแบบนี้นะครับ ต่อจากอู่ 3M ทักบอดี้นะครับ ทักได้นะครับ เสียปุ้ยจัดให้ได้นะครับ อยากได้สเปคแบบไหนบอกได้เลยนะครับ นี่รอส่งมอบแล้วครับคันนี้นะครับ ช่วงความยาวของตัวถังก็นะครับ ต่อมา5เมตร6นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เป็นพื้นสแตนเลสนะ แผงหน้าเป็นสแตนเลสตัวชุดนี้เป็นสแตนเลสนะครับ แต่ทำสีแล้วก็พื้นตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ลูกค้านำไปวิ่งขี้ไก่นะครับ เลยต้องการเรื่องของตัวที่เป็นสแตนเลสนะครับ เพื่อความคงทนของสเปครถนะครับ เพลาหลังมีอะไรเด่น เพลาหลังนะครับ ตัวชุด FR ชุดนี้นะครับ ก็เราเรียกว่าอะไร รับน้ำหนักได้นะครับ7ตัน7นะครับ7ตัน7สบายๆนะครับ ในตัว FR ชุดนี้นะครับ เพลาหน้า ส่วนของเพลาหน้ารับน้ำหนักได้3ตัน7นะครับ3ตัน7โอ้เหนื่อยร้อน นะครับ ที่สำคัญนะครับ หัวเก๋งล็อกแบบ2ชั้นปลอดภัยและที่สำคัญมีตัวเตือนด้วย อันนี้พี่ๆนักขับชอบนะครับ เพราะว่าถ้าเราขี่แล้วมันกระเดิดขึ้นอันตรายแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นล็อกแบบ2ชั้น แล้วก็มีตัวแจ้งเตือนด้วยนะ ในตัวของ FR เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาแบบไวๆนะครับ มารีวิวให้ชมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเจ้าตัว All New Isuzu FR นะครับ210 คันนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้เซลส์ปุ้ยด้วยนะครับ หรือทักมาเซลปุ้ยได้เลยนะครับ ที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับ ลิงก์ของไลน์ไว้ให้ แล้วก็เรื่องของ เบอร์โทรนะครับ 0892406179 ทักมาได้เลย อยากได้บอดี้แบบนี้ ทักมาได้เลย หรืออยากได้กระบะดำทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ